บู
ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็
ส่วนว่าเมียนั่นก็คือรัศมี
พามาเบิ่งบรรยากาศในการซ้อมครับ
มีน้องชายน้องกันคนหนึ่งนั่นก็คือบังนาที
ซ้อมลำเรื่องมือแรกครับผม
ส่วนว่าแม่ก็ตายไปหลายปีแล้วพี่น้อง เหลือแต่พอ โอ้เรื่องพ่อผู้คานั่น
หมอลำเสียงสะกิดใจของเรา
บ่ถือกันดอกกับเมียน่ะ
แรกครับ
เมียกับพ่อเมีย
เป็นไงมือนี่
พ่อกับพ่อพ่อ
เป็นไง ตื่นเต้นการซ้อม
ว่าเรื่องพ่อของเจ้าเท่าซื่อๆบ่จักว่า
พี่บอกว่าตื่นเต้นครับ
ว่าแต่
เป็นไงบ้างครับป๊าป๊าวัน
เขาซื่อๆ
ความ
นี้ซ้อมวันแรก
บ่จักควง
ตื่นเต้นครับ
ว่าเรื่องพ่อของเจ้าเท่าซื่อๆบ่จักความ
แต่ละคน ก็แจ้งจำปาง
คือวางสั่น
หมอแคนครับ
ว่าแต่ข่อยบ่ดีมีแต่กินกับเล่นเฮ้ว่าเป็นลูกไผ่อยากว่าอย่างรับแต่ว่า
อะไรครับนี่ ก็เรื่องหมอลำออกฉากตอนไหน
สา ว่าตายไปน้ำยาศาสตร์ว่าปูว่าเป็นเก่าอย่าไปเว่ากล่าวถึง
ไม่รู้
เว่าเรื่องพ่อปูขึ้นมานี่ข่อยนี่สู้
มือนี้กับสิเทเขาตีเขาท่านจังน้อยนะครับพี่น้องเพราะ
เลย
ไม่นะ
มือนี้เป็นมือแรกครับ
แต่ละมือแต่ละเว้นมีตายตั้งแต่จม
ในการสอบ อันนี้เรามาหาพี่อิ๋วครับผมโอ้ทางนี้มันเหมือนทางนี้มันเหมือนเอาไหม
จมจมหลักจมจมจม แต่พันอีรัศมีคนนี้เขามา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บ้านนี่บ่เคยว่าดีจ้า
นี่ครับผม
เถื่อ
นอนฟังลำ
สิยาเบื่อมันตายอยู่กูสูนนะ
นั่นนั่นนั่น
อันนี้แม่ผู้ใหญ่ครับผม
ห้าบอกไปทัวร์นะเจ้านี่ ของก็พออีกอยู่
บ้างครับนางเอก
รอซ้อมรำค่ะ
อันไหนบ่พ่อซ่าก็อย่าไปถือไปซ่าเล่าถออีพ่อนั่นน่ะ
ครั้งแรกแล้วมาดูว่าเราสองคนจะเล่นเข้ากันไหมบ้านเดียวกัน
เจ้าอย่ามาว่าข่อยไปว่าพ่อเจ้าเหอะ
ไม่บ้านเดียวกัน
ให้มันดี
อันนี้ครับผม
ค่ะวันนี้ยัง
แต่เขาบางที่กับอียาจะกับอียาใจนั่นล่ะ
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้
แต่ละคนครับซ้อมมือแรกก็ที่
ยาใจ
แต่ละคน
ตื่นเต้น
กับอี
ถือกอดล้ำไปกอดไป
เออ
ยาใจนั่นล่ะ
กอดทั้ง
กอดก่อนล่ำไปแล้วแต่ละคนมือแรกครับในการซ้อม
ยาใจกับอียาใจนั่นล่ะยาใจ
ยาใจ
กับอี
ยาใจ
ยาใจ
อันนี้
เออ
นั่นล่ะ
นาราเนนะครับกับ
ทั้งถามมาส่งเลี้ยงส่งให้ปูเป็นลูกสะใภ้ที่ดี
หัวหน้าท็อปครับผม ฉากแรกครับเปิดฉากแรก
มันอยากได้มู่หรือได้บุนี่แต่หน้าเขาก็ได้เป็นธงสองธงพระเจ้าน่ะนะ ได้หยังหน้าธงเดียวแอนแหลกเฮ้ยบริสะอ่อน
โอ้ย มันสมองไปคักเถอะเว้ยแต่แต่ป่านนั้นก็ขายเด่นจนว่าเบิดดอก
ไทยว่าข่อยไปเล่นข่อยไปหาเงินนะคะ และกับมือนี่ข่อยนี่ มีข่าวดีมาบอกเจ้า ข่อย
เอาดิ
ข่อยนี่ไปติดหนี้มาใหม่ๆมาดมาด
พี่น้องอย่าฝ่าอย่าฝ่ายองอย่าฝ่าชื่นชมอย่าง
สองแสนบาทพุ่นนะ
ไปติดหนี้สองแสน
ทั้งสิ้นนะครับช่วงนี้
แม่
มือนี้คือมือซ้อมมือแรกของเฮาเลยครับ
ไปหาเงินมาให้ข่อยเด้อตอนนี้
มือซ้อมมือแรกอีหลีเลยมือแรกที่สุดเลยครับนี่
มีหยังเอาไปขาย มาพูดมั่งพอเจ้าเพื่อนหลังเราอยู่น่ะจะขายเอาเงินมา
มือแรกแบบจริงจัง นี่คือวงซ้อมของเราครับ
ขันบ่หาเงินมาให้กูโอ้ยสิ่งนี้ตั้งแต่หมดนี่ละ
เอาเอาเอายอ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 
นี่ครับ เหลือพี่อ่าเหลือพี่เนทครับกับกำลังจะมานะครับ
ขันบ่ย่อกูบ่อยู่เด้อ
พี่เนทเราติด
อันบ่ยอกูบ่อยู่ได้กูวัง
ขันบ่ย่อ
ภารกิจ
ยอ
ขันบ่ย่อ
ยอ
ขันบ่ย่อ
ไม่อะไรงอบ่
ยืนยอนี่ไหม
ยอ
ย่อเหรอขันบ่ย่อกูบ่อยู่เด้อ
อันนี้ต้องเข้าใจ
อันบ่ยอกูบ่อยู่ได้กู
คือภาษา
กูย่อเหรอ
เออ
ภาษาอีสานพี่แนวเป็น
ย่อ ขันบ่ย่อกูบ่
เบาอีสาน
ยอ
อยู่เด้อ
เก่ง
บ่หยอกกูบ่อยู่
โอ้ยโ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 ย
ว่าบ้านเขาเลย
อีแม่กู
ขันบ่หยอกกูบ่อยู่
อีแม่กู
เออ
คันบ่ยอ
เออ
เออ
ขันบ่หยอ
คันบ่ยอ
ยอ
บ่หยอ
ตายบ่มึงบัน
คันบ่ยอ
บ่ยอกูบ่อยู่ได้กู
บ่หยอกกูบ่อยู่
คันบ่ยอบ่ยอ
เออ
คันบ่ยอกูบ่อยู่เด้
เออ
เออ ปิวปิวปิว อันบ่ยอกูบ่อยู่ได้กู ยอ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 โอ้ย
คันบ่ยอกูบ่อยู่เด้กู
ใจเย็นๆได้ไหมล่ะโจกกระได สีผู้ฟังแล้วนั่งเตือนและเมื่อนั้นก็เมียบา
อันนี้ระหว่างรอเข้าฉากนะครับแต่ละคน
ลังจะมีกะสังกามาจ้าเบาให้เกาใจเบียเอ้ย ปากกะปากบ่ได้ เมียมาเล่าบ้านอีสานเฮาสั่งแต่
เข้มเบอร์ยหาครับผมดู ทั้งเป่าแคนทั้งติวเข้มทั้งออกฉากก็ต้องเศร้าเป่าความเลยพี่น้อง
นี่ ต้องดีอย่างเดียว
เออ
ใครอยู่ทั้งนี้ผู้ให้มือนี่
กำลังติว <laughs>
ท่านเข้มข้นเด้
ข่อยกำลังสิให้เมื่อกี้ข่อยมาซูนหลายมันบ่ได้
บาบาลุย
ชีวิตคนชาวบ้าน
อันนี้ต่อไป
ชีชีวิตคนชาวบ้านอีสานเฮาตั้งแต่เก่า
ผู้ใหญ่ท้าทายคนนั้นไหม
เปลี่ยนทานบ่ทานบ่
บ่ทันนี่
ชีวิตคนชาวบ้าน อีสานเฮาตั้งแต่เก่า
ข่อยว่านั่น จังบ่ได้จมว่าเมื่อย เดี๋ยวไปยากนั่นอีอันนั้นบักอันนี้
<laughs>
มาแจ้งความ เป็น เจ้านี่แทบสิบ่ได้นอนน้ำข่อยซะเนี่ย
เออเออเออ
เออผู้ว่า
อ่ะกองเชียร์มากองเชียร์
หยุดฟัง
กองเชียร์เป็นผู้ใหญ่บ่นี่
โดดได้ปะเนี่ยผัวกับแม่พี่แต่ละมาแจ้งฉันฉันจะต้องปล่อยน้ำผัวฉันเพราะฉันปล่อยผัวฉันไปผู้เดียวไม่ได้
เกิดตายยากตั้งแต่เกิดฮอดตายยากผู้ใหญ่บ้านเบิดไปสินะเว้าเว้าไปเลย
เออคือจะ
เดียนละเทียกับอะไรไปสิว่าไปเลย
เงินเดือนมาสามคือขี่หากินกับว่ายิ้มให้กับบ้าไปโลด
เงินเดือนเพิ่นสันใส่ซ่องกับว่าคุ้มไปสินะ
เห็นคอเขาหนาหรอกว่า
ไปสินะ พอตาพอตาสุดนี่ปั๊บถ้ามันสมมาพักควรแล้ว
ไอ้กับไอ้กับเบิ้งบ้านน้องเป็นตะเบิ้งข้อรอกับเขา
เออ อิ๋ว
ซ้อมมือแรกก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
เออ
อาจจะบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางครับแต่ว่าผมรับรองว่าคันเข้าที่เข้าทางมีตลกมาเล่นใส่ก็สิม่วนแน่นอนครับ
มาตัวไหนมาอีก
แม่นว่า
แต่กำลังม่วน ตีป้อมตีจังได
มันมันได้สิ มันสิได้เลย
ขันเจ้าขันเจ้าเห็นสมมติหมาตัวไหนมาอีกกันบ่หมาตัวพอพอผู้ใหญ่บ่
เออกำลังม่วน กำลังกำลังม่วนกันครับ
บอกคุณยาย
ผัวกัน
รับรองครับลำเรื่องนี้ผมว่าม่วนแน่นอนขนาดเล่นมือแรกที่
หมาตัวไหนมาอีก
ว่ามันหมาทุกคน
ทันได้เข้ากันเด้นี่
เฮ้ยว่ามึงตายจะเดี๋ยวนี้แกคือบ่รับบ่รับตีจะบอกแล้วจะมาแจ้งความเพราะไม่แจ้งแล้วเพราะข่อยกับผัวคนมันนี่บ่รับแจ้งความ
ผมรู้สึกว่าม่วนส่ำนี้แล้ว
มา
มานั่งสอนไอ้
ป้าดพอไปไหนข่อยพ่อมาโดนเจอเลยคือเลี้ยงหมาไป หมาในเมียข่อยต้องไปไหนสิ
เอา
สิ
มาเอ้ยเมียข่อย
ดีดิ เล่นไปโลดลูกก็ต้องไปเรียบร้อย
พอตะเลียนเราว่าโอ้ขอตัวไปไงแต่ว่าข่อยตาย
แต่ว่าขออย่างเดียวจะเป็นหมอลำข้อกากเด้อ
สินะ อืม
อย่าบอกกับผัวข่อยโลดมานั่งฟังได้บ้าน
เออ
พากาพาเขาช่วงอะไรเนี่ยหาของเขาไหม สมมติว่าโอ้ยกับลูกใต้ข่อยแล้วมันบอลยากบักน้อยบักไงบักไงเด้อบอกกันไปบ่ ข่อยบ้าแล้วบ่ลูกลำบ่ได้ดีจักคนจังซี่ยังยังเข้าไปอีกไหม เอาไหมเอาไหม